แล้วก็มีนิสัยที่เป็นควายที่เชื่องด้วยนะครับเจ้าเข่งนะครับเป็นทายาทของเจ้ากระทิงผู้นำมาโดย เสียนบนะครับนนหวายฟาร์มควายงามจากอำเภอหนองวัวซอนะครับเป็นกลุ่มภาคีเครือข่ายนะครับกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาควายในเขตจังหวัดอุดรธานีของเราด้วย
ครับถือว่าน่าติดตามทีเดียวครับเจ้าเข่งดูว่าเขาจะใหญ่โตไปได้ถึงไหนนะครับ นี่นะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่ พ่อแม่พี่น้องได้มาชมควายพ่อพันธุ์จากหลายๆที่หลายๆฟาร์มซออำเภอเมืองนะครับ
นี่สามวันครับค่าน้ำมันไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทครับถ้าถ้าท่านออกเดินทางไปดูควายลาดตระเวนดูนะครับแต่วันนี้เรายกมารวมกันณบริเวณลานวิถีคนวิถีควายแห่งนี้ด้วยครับ
ครับชมฟรีถ่ายรูปฟรีนะครับย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ ครับผมครับ ครับก็ขอแจ้งสำหรับผู้บังคับควายนะครับถือว่าท่านเจ้าของฟาร์มนะครับสำหรับกำหนดการของเรานะครับเมื่อควายทุกตัวมาพร้อมแล้วนะครับจูงไปบริเวณข้างๆคอกเหล็กเดินต่อท้ายกันห่างไว้เว้นเป็นระยะนะครับเป็นระยะเพื่อให้พี่น้องเราได้เห็นทุกๆตัวนะครับทุกๆตัวเดินวนประมาณสักสามถึงสี่รอบ
ครับพอวนครบแล้วครบแล้วนะครับเราจะทำการเปิดตัวนะครับโดยการก่อนนะครับเดี๋ยว
ครับ ครับผมนะครับแต่ไม่ให้ไปไหนนะครับแต่ไม่ให้ไปไหนยังรออยู่นะครับพี่น้อง
ให้เกาะติดนะครับถ้าร่วมถ่ายวิดีโอหรือใครจะไลฟ์สดก็ยินดีนะครับ
ครับ ครับยินดีครับยินดีไลฟ์สดได้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเตรียมความพร้อมสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ อย่าลืมใส่ฟิลเตอร์ให้พิธีกรด้วยนะครับขอขาวๆนิดนึงนะครับ
ครับ โอเคครับเราจะเดินวนขวานะครับวนขวานะครับวนขวานะครับ ผมปุ้ยเดินได้ไหมครับได้นะครับได้นะครับอ่าเดินขวา
เป็นระยะกันนิดนึงครับไม่ต้องชิดกันมากครับ
ครับเป็นระยะช้าๆนะครับช้าๆให้พี่น้องเราได้ชมช้าๆนะครับ
นี่นะครับ อ้อมข้างหลังเลยครับเจนก
อ่าเพชรแก้วกระหลัดเชิญเลยครับ
ดูท่วงท่าการเดินนะครับดูความสง่างามของเขานะครับ
อ่า ครับ ดีมากครับดีมากครับนี่ครับเพชรเก้ากระหลัดนะครับจากพลทองฟาร์มนะครับเต็นท์พลทองฟาร์มนะครับแล้วก็ตามด้วยอ่าเจ้าไผ่ทองจูเนียร์นะครับแล้วก็ตามด้วยเจ้าเพชรบ้านผือแม่พุ่มปุ้ยบ่าวหัวแก้วหนุ่มจอนสันแล้วก็ยักษ์ใหญ่เมืองอุดรเจ้าเข่งนะครับช้าๆนะครับอ่าช้าๆให้พี่น้องเราได้ชมนะครับ
นี่ครับถือว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากนะครับพี่น้อง
ครับเดินไปได้สักสามสี่เก้าก็หยุดโพสท่าด้วยก็ดีนะครับนี่
นี่ครับแวะทักทายแฟนคลับนะครับมีโบกมือ bye bye ด้วยนะครับ
นี่สุดยอดมากครับมีโบกมือ bye bye ทักทายด้วยสุดยอดมากครับนี่ครับ ดีมากครับนี่ครับ นี่ครับ ด้านสาม
เจ้าเพชรบ้านผือ